สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สตาร์ก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ วันนี้มาดูว่ามีอะไรบ้างในถุงนี้นะคะ มันไม่ได้มีพวกเสื้อผ้านะคะ แต่เป็นเป็น beauty product เป็นพวก skin care อะไรแบบนี้นะคะ มีสองถุงด้วยกัน แต่ว่าเรารักโลกด้วย เราก็เลยใช้ถุงที่เป็นผ้า เป็นถุงผ้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยใช้ถุงพลาสติกเยอะมาก แล้วเรามาดูกัน เปิดถุงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาให้ดูถุงนี้ทีหลังนะคะ ก็เป็นถุงช้อปปิ้งแบบนี้เวลาไปซื้อของ มันมีอีกถุงหนึ่งก็ก็ใช้ได้เหมือนกัน คือเป็นถุงผ้านะคะ อันนี้ก็ได้มาจากงาน book show นะคะ เป็นของนักเขียนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเขียนหนังสือเด็กแล้วก็เป็น artist ด้วยนะคะ เขาชื่อว่าโซเฟนะคะ อันนี้ at Sophie T Art นะคะ เป็นแบบ อันนี้เขาวาดของเขาเองนะคะ สตาร์ก็อยากจะมาแบบมาแนะนำนะคะ อันนี้คือเป็นแนว art art นะคะ เราก็ชอบ แล้วก็ถุงนี้ก็จะเป็นถุงผ้าที่ได้มาจาก Salon Direct ซึ่งเวลาสตาร์ไปซื้ออุปกรณ์ทำผมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ถุงนี้มาด้วย ซึ่งมีถุงนี้กับถุงนี้มันก็โอเคไปช้อปปิ้งได้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ถุงพลาสติกเยอะแยะนะคะ ถุงนี้ใส่ได้หลายอย่างมาก โอเค เรามาเปิดถุงนี้กันก่อนนะคะ ถุงนี้ก็จะเป็นมาจาก Victoria Secret เพราะว่าชอบถุงเขา แล้วก็สามารถที่จะเอามา reuse ได้ สามารถที่จะเอามาใช้ใหม่ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันของค่อนข้างเยอะเลย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดู ในนี้ก็จะมี อ่า Victorian อ่า Body Mist นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไอเดเดเด Selection และ Cream อันนี้ก็จะหอม Gardenia นะคะ Caramel Apple Soft Gardenia เป็นกลิ่นของเขานะคะ ก็จะหอมมากๆ แล้วก็ได้อันนี้มาคู่กัน อันนี้ก็เป็น อ่า Body Lotion ถ้าจำไม่ผิดใช่ อันนี้เป็น Body Lotion นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Body Mist กลิ่นเขาก็จะหอม Floral เป็นกลิ่นดอกไม้ Gardenia แล้วก็มีอีกอันหนึ่งซึ่งก็ชอบกลิ่นเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ Central Pace Beach Orchid นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ช่วงนี้เขากำลังมีโปรโมชั่น ซึ่งสตาร์อยากจะแนะนำจริงๆ อันนี้คือหลอดละหรือว่าชิ้นละนะคะ ต่อชิ้น สิบห้า ปอนด์ แต่ว่าถ้าซื้อ สอง ชิ้นก็ ยี่สิบสอง ปอนด์ ถ้าซื้อ สาม ชิ้นก็ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะคะ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์ก็ตกชิ้นละ เก้า ปอนด์นะคะ เก้า สี่ เก้าสี่สามหก หรือเปล่า <laughs> นะคะ อันนี้ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็หลอดละ สามร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าเกิด ถ้าไปซื้อแค่ชิ้นเดียวนะคะ ก็ตกหลอดละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ หรือเปล่านะคะ คิดเลขไม่ค่อยเก่งนะคะ นี่คือ Product ที่อยากจะเอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูอันนี้สิ่งที่สตาร์ เอาวางไว้ตรงนี้ทุกคนจะได้เห็นเนาะ โอเคค่ะ นี่คือ Product ที่ได้มาใหม่ แล้วก็ มีของ kiko นะคะ เป็นรองพื้นที่เป็นเนื้อเบามากนะคะ เป็นแบบ skin tone ที่เนื้อเบามากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านในก็จะเป็น ขวดประมาณนี้นะคะ ขวดของเขา kiko ขวดนี้ก็ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ อันนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้อยู่ได้ last ถึง หก เดือนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเปิดใช้สีที่สตาร์ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้นะคะ Natural Gold หนึ่งร้อย นะคะ สำหรับผิวสองสีแล้วก็ผิวคล้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูใกล้ๆกันเห็นไหม นี่นะคะ Natural Gold หนึ่งร้อย ประมาณนี้ แล้วก็มี Product อีกตัวหนึ่งของ NARS อันนี้เป็น Primer ของ NARS ที่ ซื้อมา แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ลองนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนที่ลองแล้วแต่ให้มาดูแพคเกจจิ้งของเขาว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้กันแดดนะคะ กันแดด ห้าสิบ เอฟ พี เอส ห้าสิบ นะคะ อันนี้ก็ สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ อันนี้เป็น Smooth and Protect Primer นะคะ อันนี้สตาร์ก็อยากจะเอามาให้ทุกคนดูว่าวันที่สตาร์ไปช็อปได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็ของ NARS ซึ่งเราก็เดี๋ยวมาใช้ถ้าใช้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าใช้ดีหรือเปล่านั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็มีอะไร มีได้ของทดลองมาจาก Christian Dior นะคะ อันนี้เป็น testing นะคะ เป็นแบบว่าลองนั่นเองนะคะ เป็น sample นะคะ อันนี้ Dior Backstage นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ขวดของเขาจริงๆก็จะเป็นขวดใหญ่ประมาณนี้ ซึ่งเรายังไม่แน่ใจเพราะราคาค่อนข้างสูง เราก็เลยจะเอามาทดลองก่อนว่า ใช้ได้ดีหรือเปล่า เหมาะสมกับผิวหรือเปล่า แล้วก็ราคาแบบสมเหตุสมผลหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าจะซื้อมาขวดละ สองสามพัน แล้วก็คือเอามาทดลองใช้ก่อนนะคะ อันเนี้ยในแพ็กเกจตรงนี้ ถ้าเกิดว่า ข้างบนก็จะเป็นโทนสี โทนสีผิวของ Star ก็คืออ่า skin tone ก็คือ medium ผิวค่อนข้างคล้ำ ผิวสองสีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น skin undertone นะคะ ก็คือเฉดสีโทนอะไรแบบนี้ก็จะเป็น natural นะคะ ก็คือใช้ได้ทั้ง cool tone แล้วก็ warm tone เป็นคนที่ได้เปรียบกว่าคนอื่นนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็ถ้าเป็นผิวขาวแล้วมี warm tone อยู่ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะคะ ก็ อันนี้เบอร์สี่ natural นะคะ ในขวดนี้ ขวดเขาก็จะมาอู้ขวดเขาก็จะมาเล็กๆแบบนี้นะคะ จิ๋วๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหม นี่มันไม่ค่อย ประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ อันเนี้ยสีก็คือจะขาวกว่าสีผิวจริงหนึ่งเฉดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะมี อ่า dipper นะคะ เป็นแบบนี้มา ซึ่งเราก็ ชอบนะขวดแบบนี้ แล้วก็เอามา tap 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 บนมือนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยค่ะ สีมันก็จะ แล้วพอเรา อันนี้เรียกว่ามันก็จะ blend ได้ ดีพอสมควร นะคะ ก็จะกลืนกลืนไปกับสีผิวเลยนะคะ อันนี้ก็เนียน พอใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เรียกว่า Dior Backstage ถ้าใครแบบอยากทดลองนะคะ ให้ไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ บอกว่า มาลองสีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอ sample นะคะ ขอให้เขา ใส่ขวดเล็กๆแบบนี้มาให้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเคาน์เตอร์เขาไม่ busy เขาก็จะจัดการให้เรานะคะ ให้เรามาทดลองใช้ แล้วก็กลับไปซื้อ ถ้าเกิดสมมติว่าเราถูกใจ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็น ลักษณะ เป็นแบบเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น primer ของ Dior Backstage เหมือนกันนะคะ ขวดของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ Dior Backstage ก็จะเป็นขวดแบบนี้ แล้วก็เป็น อันนี้ซึ่งเป็น primer นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองแต่สไตล์จะลองแล้วสไตล์จะมา ทำวิดีโออีกอันหนึ่งว่ามันจะ last long หรือเปล่า ว่ามันจะ อยู่กับเราติดทนแต่งหน้าแล้วติดทนทั้งวันหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้คือ Christian Dior แล้วก็อันนี้ของ NARS แล้วอันนี้คือถุงช้อปปิ้งถุงแรก เดี๋ยวสตาร์มาให้ดูถุงช้อปปิ้งถุงที่สองเนาะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันวิดีโอที่สองแล้วกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเปิดถุงช้อปปิ้งอีกถุงหนึ่งนะคะ สำหรับ แท้ กลับมาแล้วนะคะกับมาเปิดถุงต่อไปเลยถุงที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้าที่สตาร์บอก เพราะว่าเวลาไปซื้อของก็จะไม่ค่อย ใช้ถุงพลาสติกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นถุงกระดาษหรือไม่ก็ถุงผ้า สิ่งที่ได้มาอันนี้เป็น drugstore นะคะ อันนี้เป็นของ drugstore ก็จะเป็นอ่า Nivea Nivea Soft อันนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แพงมากอยู่ที่ประมาณไม่เกิน แปดสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็ถูกๆนะคะ ซึ่งเราก็อยากลองใช้ดูเพราะว่ามันจะทำให้ผิวชุ่มชื้น เพราะช่วงหน้าหนาวผิวก็จะแห้งนะคะ แล้วก็ได้อ่าอันนี้มาของ drugstore เหมือนกันนะคะ เป็นสำลีแผ่น ซึ่งเอามาเช็ดหน้า เช็ดเครื่องสำอางออกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกมาดูกัน แล้วก็ได้ครีมกันแดด ซึ่งไม่ค่อยมีแดด แต่ก็มีครีมกันแดดไว้นะคะ อันนี้ ห้าสิบ เหมือนกันนะคะ Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบ มาดูกัน แล้วซึ่งสิ่งที่สตาร์ชอบมากก็คืออันนี้มันลดราคาอยู่ตอนนี้ถ้าใครอยากไปดูนะคะ Ted Baker ซึ่งข้างบนที่ซื้อมาวันก่อนก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง อันนี้ก็จะชอบมี อันนี้เป็น Body Mist นะคะ เป็น Body Mist ของ Ted Baker นะคะ อันนี้ก็เป็น Floral Breeze นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Peony Spray นะคะ ซึ่งหอมทั้งสองเป็นกลิ่น Floral ทั้งสองเลยนะคะ ก็จะชอบเช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้ก็กลิ่นเดียวกับอันนี้ แต่ว่านี่คือ Body Lotion นะคะ Body Lotion กับ Body Mist แล้วก่อนหน้านี้สตาร์เคยรีวิวครีมอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของ Ted Baker แต่ว่ารอบนี้ก็จะเอามาแนวผิวกายโลชั่นแล้วก็ Body Mist เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คือของ kiko เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นดินสอเขียนขอบตาสีน้ำตาลเบอร์สี่นะคะ เป็นแบบ gold shiny นิดๆ เหมาะสำหรับผิวสองสี ถ้าใครอยากได้อันนี้ใช้ดีมากบอกเลย ใครที่กำลังหานะคะ อันนี้เบอร์สี่ถ้าเห็นหรือเปล่า นี่นะคะก็จะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆอะสไตล์อยากได้สาม แต่ว่าซื้อมาสอง เพราะว่าตอนนี้เคโค kiko kiko ก็มีเป็นของมิลานเนาะ มิลานโน เป็นของอิตาลี ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นซื้อสามแถมสาม ถ้าคุณซื้ออันนี้สามชิ้นก็ได้สามชิ้น แต่สตาร์เลือกที่จะซื้อตัวนี้ แล้วก็เลือกนี้สองชิ้น เสร็จแล้วมันก็จะได้ตัวแถมมา ซึ่งอันเนี้ยใช้ดีมากบอกเลย จริงๆอ่ะตั้งใจจะไปซื้ออันนี้อย่างเดียว แล้วพออันนี้ก็มันหมดจะไปซื้อแค่แท่งเดียว แต่ทีเนี้ยพอมันมีโปรโมชั่นมี offer แล้วก็เออถ้างั้นก็ซื้อมาเลยแล้วกัน แล้วก็ใช้ตลอด อันเนี้ยแท่งที่แท่งที่เท่าไหร่เรานับไม่ได้อะประมาณแท่งที่หกที่เจ็ดแล้วอะคือชอบมากนะคะ ก็มันจะมีทาขอบตาได้ด้วย แล้วก็เขียนขอบตาได้ด้วย เป็นอายแชโดว์ได้ด้วย อันเนี้ยเนื้อมันก็จะเหมาะมากสำหรับผิวสองสีเดี๋ยวแกะให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ ด้านในก็จะเป็นสีประมาณนี้ ซึ่ง มันก็จะเป็น เนี่ยมันเนื้อมันจะ blend ได้ง่าย เอามาเขียนเป็นอายแชโดว์ก็ได้ หรือว่าจะมาเขียนตรงขอบขอบก็ได้ ซึ่งมันมันง่ายมาก แล้วก็สีก็สวยด้วยสำหรับผิวสองสีนะคะ ตรงขอบตาตรงนี้ แต่วันนี้สตาร์ไม่ได้ใช้นะคะ ก็อันเนี้ยเหมาะมากแล้วเนื้อก็นุ่มใช้ง่ายนะคะ น่าจะห้าปอนด์ห้าสิบเพนก็ตกอยู่ที่ ห้าสี่ยี่สิบสองร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้ราคา สองร้อย กว่าบาท ซึ่งแนะนำเป็น product ที่ถูกแล้วก็ใช้ดีนะคะ ก็อยากจะแนะนำ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ดีปกติ อันนี้ก็ห้าปอนด์เก้าสิบ อันนี้ก็ตกอันละ สองร้อย กว่าบาทเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่แถมมา แต่ปกติมัน discontinue ไปสักพักแล้ว สตาร์เคยซื้อมาใช้ สาม หรือว่า สามถึงสี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็ พอใช้ไปได้สักพักแล้วมันไม่ได้ทำ แล้วพอมันออกมาใหม่ มันเหมือนอัพราคาขึ้นเมื่อก่อนเนี้ยประมาณ สี่ปอนด์เก้าสิบ แต่ว่าตอนนี้ ก็คือ ห้าปอนด์เก้าสิบ ก็ราคาขึ้นมานิดนึง ซึ่งอันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ เป็น product ที่เราใช้แล้วเราชอบ เราก็เลยมาบอกต่อ